สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี 2024 เนี่ยนะครับท่าทางนะน่าจะร้อนแรงมากขึ้นทีเดียวนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับนะมันเป็นข่าวนะย้อนหลังไปในปี 2023 นะครับ ก็ต้องบอกว่านะท่าทางนะสถานการณ์ยังไม่จบง่ายๆนะครับแม้ว่าจะมีกองกำลังนะภารกิจที่นะนำโดยสหรัฐนะครับเกิดขึ้นมาในทะเลแดง ท่ามกลางความโกลาหลทะเลแดงนะครับฮูตีโจมตีเมืองท่าEilatนะครับของอิสราเอลด้วยโดรนต่างๆ ฮูตีนะครับต่อสู้นะครับสู่แผ่นดินอิสราเอลบรรดาโดรนของฮูตีนะครับโจมตีเมืองท่าของอิสราเอล โดรนอีกลำนะครับถูกสอยร่วงลงมาเหนือเพื่อนบ้านของอิสราเอล ฮูตีนะครับได้กล่าวอ้างนะครับที่ได้โจมตีเมืองท่าของอิสราเอลแห่งหนึ่งท่ามกลางบรรดาการโจมตีทะเลแดงนะอย่างคงที่ กลุ่มที่หนุนหลังโดยอิหร่านนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาได้ดำเนินการโจมตีด้วยโดรนต่างๆต่อEilatนะครับ อัลจาซีราได้รายงาน ท่าเรือEilatนะครับได้เป็นนะประจักษ์พยานความจริงของการร่วงลงนะครับ 85% ในกิจกรรมแล้ว นับตั้งแต่ฮูตีได้ก้าวขึ้นนะบรรดาการโจมตีในทะเลแดงต่างๆ อย่างไรก็ตามนะครับไม่มีรายงานต่างๆนะครับของ ความเสียหายหรือนะผู้เสียชีวิตใดๆนะครับในการโจมตีด้วยโดรนของฮูตี โฆษกนะครับของฮูตียายาซารีนะครับยังได้กล่าวอ้างการโจมตีต่างๆในบรรดาส่วนอื่นๆนะครับของปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองอีกด้วย ยายาซารีนะครับได้กล่าวว่ากลุ่มนั้นนะครับแม้แต่ได้ยิงนะครับบรรดาขีปนาวุธเนี่ยไปที่เรือลำหนึ่ง MSC United นะครับในทะเลแดง อิสราเอลนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาได้สอยเป้าหมายทางอากาศที่เป็นปฏิปักษ์ลำหนึ่งนะที่กำลังมุ่งหน้าสู่อิสราเอลให้ร่วงลงมาเหนือทะเลแดง สหรัฐนะครับยังได้กล่าวว่าพวกเขาได้ยิงสอยร่วงนะครับโดรนฮูตี 12 ลำและขีปนาวุธ 5 ลูกเหนือทะเลแดง สหรัฐนะครับเผชิญหน้าการโจมตีโดรนของฮูตี ถ้อยแถลงการนะครับจากศูนย์บัญชาการส่วนกลางสหรัฐว่า ทรัพย์สินของสหรัฐนะครับรวมถึง USS Laboon DDG 58 และ FA-18 Super Hornet นะครับจากกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี Eisenhower ได้สอยร่วงนะครับโดรนโจมตีทางเดียว 12 ลำขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบทิ้งตัว 3 ลูกและขีปนาวุธร่อนโจมตีจากแผ่นดิน 2 ลูก ในทางตอนใต้ของทะเลแดงซึ่งถูกยิงโดยฮูตีในช่วงเวลา 10 ชั่วโมง ซึ่งได้เริ่มต้นนะครับที่ประมาณ 6.30 น.เช้า เวลาที่ซาน่านะครับในวันที่ 26 ธันวาคม ไม่มีความเสียหายต่อบรรดาเรือต่างๆในพื้นที่นั้นหรือผู้บาดเจ็บนะครับที่ได้รับรายงาน ฮูตีนะครับได้โจมตีบรรดาเรือพาณิชย์อย่างคงที่ในทะเลแดงในไม่กี่สัปดาห์มานี้ กลุ่มที่หนุนหลังโดยอิหร่านกล่าวว่าการโจมตีต่างๆนั้นได้ถูกตั้งเป้าหมายไปที่การยุติสงครามของอิสราเอลในกาซาในขณะที่โดรนลำหนึ่งได้ถูกสอยร่วงลงมาใกล้เมืองที่พักอาศัยดาแฮบ ทะเลแดงของอียิปต์ รอยเตอร์นะครับได้รายงานว่าจุดกำเนิดของการโจมตีโดรนนั้นไม่เป็นที่ทราบได้จนกระทั่งบัดนี้ บรรดาการโจมตีทางทะเลแดงนะของฮูตีได้จุดประกายความหวาดกลัวของหนึ่งความขัดแย้งที่ขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับในตะวันออกกลางนะครับมันข่าวแปลชิ้นนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าฮูตีเนี่ยเตรียมพร้อมค่อนข้าง พร้อมบวกมากนะครับคือตอนนี้เนี่ยนะอะไรก็แล้วแต่ที่มาเนี่ยนะจะมีกองกำลังภารกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮูตีก็ยังมุ่งมั่นนะครับปฏิญาณสาบานว่าจะโจมตีเรือต่างๆต่อไปในทะเลแดงรวมถึงนะพยายามจะบวกกับอิสราเอลอย่างมากเลยนะครับก็ยิงโดรนขีปนาวุธเนี่ยเข้าใส่ นะบรรดาดินแดนของอิสราเอลนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมนะซ้อมฝึกซ้อมนักรบของเขาอะนะเพื่อพร้อมจะบวกกับอิสราเอลหรือไม่นะอาจจะยกพลขึ้นบกหรือเปล่าเพราะวันก่อนก็ทำคลิปออกมานะว่ามีการฝึกซ้อมนะครับนักรบของเขาอะประมาณ 20,000 รายอะนะมีการจบอะไรนะการฝึกซ้อมอะนะโดยการเดินขบวนพาเหรดนะพร้อมอาวุธแล้วก็ประกาศ นะพร้อมบวกกับทางด้านกองกำลังนะของอิสราเอลนะครับก็ไม่ทราบว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาเตรียมการมาแล้วหรือไม่ในปี 2024 นี้นะครับ ว่าพร้อมบวกนะใครก็แล้วแต่นะพูดง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่ากองกำลังอะไรก็แล้วแต่ เขาพร้อมจะโจมตีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ